มาต่อกันสำหรับพิธีไหว้ครูที่เสร็จสิ้นลงไปแล้วค่ะสำหรับนักเรียนที่รอคอยก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะอยากจะรอเก็บพานนั่นแหละพานนักเรียนชั้นป ห้า เป็นพานที่น่ากินและอร่อยมากนักเรียนรีบไปเปลี่ยนชุดค่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีกิจกรรมภาษาไทยและสุนทรภู่ต่อก็เลยบอกว่าให้รีบไปเปลี่ยนชุดซะเดี๋ยวเราจะมากินเค้กกันเด็กบางคนบอกว่านานๆจะได้กินเค้กแบบนี้ทีค่ะหรือบางคนอาจจะได้กินบ่อยแต่เดี๋ยวลองสังเกตดูค่ะอะไรที่กินกับเพื่อนๆอะไรที่กินกับเพื่อนในห้องค่ะมันจะอร่อยมันจะอร่อยเป็นพิเศษด้วยเจตนาของพานปีนี้ก็คืออยากให้เด็กๆได้กินกันก็ในเมื่อนานๆจะได้กินกันสักทีก็เอาให้มันสุดไปเลยสิคะหลายคลิปที่วิวถ่ายที่วิวลงไปมันอาจจะไม่ถูกใจของใครบางคนนะคะก็ต้องขอโทษด้วยแต่อยากให้ดูที่เจตนาค่ะส่วนใหญ่อยากจะให้มีความสนุกมีความบันเทิงซะมากกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆบางส่วนด้วยที่สนับสนุนนู่นนี่นั่นมาให้เด็กๆที่ออกน้ำแล้วก็ไม่ได้ออกน้ำด้วยนะคะเอาละค่ะไม่ขอแก้ตัวอะไรแต่อย่างใดคลิปไหนที่วิวลงไปไม่ถูกใจยังไงวิวต้องขอโทษและขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ
นัก ทั้ง หาก